สวัสดีครับผม เดี๋ยวมาแกะกล่องรีวิว แผงโซล่าเซลล์นะครับ ก็เพิ่งมาส่ง แต่มาส่งนี่มีรอยแกะดูแล้วครับ มาจากขนส่งน่าจะ ตอนรับผมไม่ได้รับนะครับ ก็จะเป็นขนส่งน่าจะแกะดูว่าเบื้องต้นนี้แตกหรือเปล่า นี่สั่ง Lazada มาครับ แผง 550 วัตต์นะครับ โมโน half cell ราคาประมาณ 6,000 กว่าๆก็ขนาดใหญ่ครับ อันนี้ส่งมาที่อำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่นะครับ ก็ขนส่งค่อนข้างไกล เดี๋ยวมาแกะดูว่ามันสภาพเป็นยังไงนะครับ ส่วนอันนี้ผมเพิ่งกรีดไปนะครับ ผมกรีดถ่ายเผื่อมันแตก สภาพตอนนี้นะครับ ก็เท่าที่ดู แผงสภาพโอเคเลยครับ ไม่มีรอยแตก แล้วขนส่งโอเคเลยครับ มาดู nameplate ข้างหลัง ลูกนี้สายอยู่ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ซ้ายขวา ส่วน nameplate อยู่ฝั่งนี้ครับ นี่สเปคครับ สักครู่นะครับ โอเค สเปคแผงนะครับก็แม็กที่ 550 วัตต์ 41.6 โวลต์นะครับ กระแสก็ 13.23 แอมป์ อันนี้จะเอาไปติดให้โรงเรียนบนดอยครับ <coughs> ก็แผงเดียว โอเคแล้วนะครับ <coughs> โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับผม ร้านนี้ก็ส่งดีนะครับ ขนส่งก็ดี ยังไงเลือกร้านก่อนที่จะสั่งก็แนะนำร้านนี้ครับ ใต้คลิปได้เลย